ไหนมัน
สามตัวเลยนะ
Safe zone will retract in thirty seconds.
มันวิวจริงไงแต่วิวจริงบอกเลยว่าวิวจริง เริ่มมันมันวิวจริงไอ้ตัวเนี้ยวิวจริง เรื่องวิวจัดเลยคันเนี้ย
มันโกงพี่ไม่ได้ผิวหรอก มันลงแล้วยัง
มือสามมือ
คิวเร็วๆดีหวะ
Reloading.
นี่ปืนกู
เฮ้ย เฮ้ยจัดเฮ้ย เฮ้ยเตรียมจัดเฮ้ย
อยู่ในอีกตัวอยู่ในอีกตัว
เนี่ยยัง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
So no one take it personal. Duck a dill dill dill, tell a boy get killed. Duck a dill dill dill, you better shine on the will. Duck a dill dill dill, a boy get killed.
farlight 84 ครับ
Farlight
เฮ้ยกับเกมนี้เล่นง่ายนะ ผมรู้สึกว่าเป็นเกมมือถือที่ผมแบบเล่นแล้วรู้สึกว่าเล่นง่าย
ใครที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะบินแล้วยิงได้มาครับมาเกมนี้เลยฮะ
แดดบินได้ด้วย
เออพี่โจรู้เปล่าในอนาคตมันจะต้องมีดำดินได้ด้วยล่ะ
ดำดินได้ด้วย
เออเบิ้มเบิ้มเบิ้มพูดไปงั้นแหละเบิ้มไม่รู้ แต่นี่คือแดชปุ่มแดชแดชรู้ป่ะคะทุกคนดูดิ ไอ้ยาแดชกันใหญ่เลยอ่ะ
ครับครับ
Enemy hit.
ทำไมจอยมาเล่นด้วยเหรอเดี๋ยว
เฮ้ย
พี่โจ เกมนี้เขาไม่ได้นั่งเครื่องบินนะพี่เขานอน นอนในแคปซูลโคตรเท่เลยอะพี่เขาดู
ปกติลงลงลงจากเครื่องบินใช่ไหมอันนี้อยู่ในครับ
อันนี้อยู่ในแคปซูลเลยอ่ะโอ้โห แล้วผมด้วย
มาจาก
ตัวยัก
มันติดมันติดตามก็ได้นี่หว่า
ตัวยักษ์
โดนแล้วโดนแล้วโดน
เอาทำไมไม่บอกล่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลูกศรลูกศรอยู่ไหนโอเคเจอแล้วถึงหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเจอหุ่นยนต์
ถ้าออกขี่เลย
เฮ้ยขี่หุ่นยนต์ด้วย เลยละกัน
เอ้ยเหี้ย
พี่เบิ้มพี่เบิ้มข้างหลัง
น็อกหนึ่งไปดิโถ่เอ้ยกระจวกเอ้ย
Reloading.
ได้ไงหนึ่งคิวเด้อ
ยิงไปอยู่
พี่โจรู้ไหมว่ามันขี่หุ่นยนต์ได้ด้วยนะ
ดาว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 
เอาพี่สวย
อันนี้คืออะไรพี่ อันนี้มีรถอ๋อเบิกเหรอเฮ้ยพี่พี่พี่โจเบิกเบิกมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
โจขึ้นดิมันขึ้นได้คนเดียวไปดิ
เฮ้ย ไม่แบบ ไอ้มอไซค์มันลอยได้ด้วยวะ
เกมอะไรครับ farlight 84 ครับทุกคนใครเล่นเป็นหงอกเลยเลยไปไปไปพี่ดีมไปพี่ดีมมาขับ
เอาจริงนะเบิ้มไม่เน้นเอาปืนยิงดีกว่าเน้นขึ้นรถถังเลยแล้วเราแล้ววันนี้ไป
โจนำ
ใช่ใช่เราต้องเอารถถังไปยิงคนไปเลย
ยิงเดี๋ยว ไปเดี๋ยวล่าเลยดีกว่าล่าเลยดีกว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกพี่ผมด้วยนะครับ กดด้วยกดเลย ชึบ เปิด โอ้โหนี่เปิด airdrop หรือกด เอ ที เอ็ม เนี่ย ใช้เวลาโคตร
ปกติระเบิด
ได้อะไรอ่ะ
นานเลยพี่เขาจะยิงระเบิดใส่เราไหม อ๋อ
อุ้ย
บีบี Barrett ด้วยเหรอ เฮ้ยมีคนเหรอพี่
ไหน
ไปดิไปดิไปดิ
ไหน
ไอพี่ผมเจอหุ่นยนต์พี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ทิศ W อยู่ทิศ W
อยู่ไหน หุ่นยนต์อะไรนั่นมันรถนี่เฮ้ยมันคือหุ่นยนต์มาเลย
มันมีทั้งหุ่นยนต์และรถเยอะไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ สองไปไปพี่เราไปยิงเอาหุ่นยนต์
เฮ้ยมีคนขี่หุ่นยนต์
ไหนไหนไหนยิงยิงนี่ไงพี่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 ดิมข้างหลังมึง
เนี่ยเนี่ยนั่นน่ะ
อ๋อเห็นแล้วพี่
พี่ดิมเข้าไปใกล้ๆมันเร็ว
ลงแล้ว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 
มันลงรถเหรอมันลงรถเหรอ
ตาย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 เนาะ
ดาวไปดาวเพื่อนมันต้องอยู่แถวนี้
มีมีมี
ของก่อนเลย ปืนนี้ดีนะเนี่ย
What?
เพิ่มยังไม่รู้ว่าโอ้พี่มีตั้งโล่เลยเหมือนไอซ์วอลเลย
ไหน
นี่ไงบอมตั้งเมื่อกี้เราตั้งเล่นไปแล้ว
ก็เท่อะพี่
อ๋อ
<laughs> ตั้งเล่นไปแล้วอ่ะเออไม่รู้อ่ะเราไปขึ้นรถยิงคน
ใครขับอ่ะใครขับอ่ะรีบขับเหรอ
ขึ้นรถยิงคน พี่รถลอยได้ด้วยพี่โจมึงดูพี่โจ
ด้วย ไปพี่
รถพ่นไฟอ้าวรถเบิ้มมีรถพ่นไฟเหรอ What? พี่พี่เบิ้มหายตัวได้ด้วยพี่ดู
เฮ้ยมันลองโหดได้ได้
พี่ดู
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
เฮ้ยนี่ไงคนคน
นี่ในบ้านพี่
นี่แน่ มาดิยิงก็ไม่โดนนี่เต็มเต็มครับเต็มเต็มครับพี่คนดู
ไม่โดน
เอาไปไปไหนแล้วคุยแล้ว
แตกเลยพี่แตกเลย
หน้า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 มีคนขับรถมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่แน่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 มาเด้มึงก็มาเด้โอ้ยยี่บ้าคำจัดอ่ะคนมันน่ะ
เอ้า
โอ้ยมีคนยิงเบิ้ม
รถเป็นอย่างนั้นไปเนาะ
โอ้ยนี่ไงมันโอ้ยนี่ไงมัน
ยิงมันพี่
มันก็มาเด้มึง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 ก็มาเด้ยิงไม่โดนเลย
มาดิมาดิ
อ้าวมาเด้
มาดิมาดิมาดิ
รถมันจะระเบิดแล้ว
ลองไม่เป็นไร
เออมันลงแล้วพี่มันลงแล้วมันลงแล้ว
มึงก็มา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 
ไม่รู้อ่ะมันเหยียบ
มาเด้
มันเหยียบเฮ้ยมันเหยียบก็ได้นี่หว่านี่นี่เบิ้มเบิ้มมานี่
เออเออเออกูเลย
ตรงไหนพี่
เนี่ยข้างหน้า
อ๋อเนี่ย
ต้องจะตาย
มาดิมาดิ มาดิ
เดี๋ยวว่าลองยิงเลย ว่าลองยิงเลยเลย อ้าไอ้อ้าพี่มันทำบ้า
เอา เอาเฮ้ย
อ้าวคุยกูล้ม
รถระเบิดเอาเฮ้ย
อ้าวมึงตายหมดเลย
เราเอาตายไปเลยเหรอ เฮ้ยกับเอาทำไมเราฟื้นได้อะ
เอ้าเกิดเกิดได้พี่
อ้าวทำไมพวกพี่ฟื้นอ่ะทำไมเบิ้มล้มอยู่อ่ะ นี่ไงเบิ้มเกิดมาแล้วพี่พี่อยู่ไหนอ่ะพี่กลับไปเอาตัวเดิมเลยคือไม แล้วเบิ้มมาแล้ว
ไม่โดนว่ะ
มา
เอาไปใกล้ดีกว่า
นี่เหรอนี่เหรอตัวนี่เหรอ
ข้างหน้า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 ประมาณสองคน
ไม่มีสโคปอ่ะ
สองคนเบิ้ม
มาดิมาดิ
สองคนอย่างอื่นเหรอ
แก สะใจสัตว์อ่ะ ตัวหนึ่งพี่มันลงแล้วพี่
ลงแล้วมันลงแล้ว
มึงมา มึงมา วงบีบพี่วงบีบมันตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
เอาเบิ้มไม่มีกระสุนปืน
แรง
พี่เบิ้มไม่มีกระสุนสักอันเลยอ่ะ
เอาวงมาก่อนก็ได้แล้วเข้าเข้ามาหาไหนก็ได้ โอ้โห กาดไปโดนทุกเม็ดเลย
นี่ไง เหลือสามตัวเหลือสามตัว
สองคนเลยสองคนเลย
อีกตัวหนึ่งพี่
Reloading.
เบิ้มอยู่ นี่มันโหดจริงๆนะคอนโด ตึงตึงจัก
ทำไม่ทัน
ยัง เอ็ม วี พี อะดูดูดู
ยิงไปกี่คิวยิงไปกี่คิว เฮ้ยเบิ้มได้ที่หนึ่งเหรอเบิ้มยิงไปหกเลยเหรอ
เอ็ม วี พี อะครับ สุดจัด
เกิน
นี่ยิงไปห้าดีมดีมต้องเก่งสุดเลยเหรอดีมเล่นโทรศัพท์บ่อยอ่ะ
โอ้โหหาตัวไม่เจอพี่ พี่เพิ่มล้างหมดเลยอ่ะ
โอ้ร้องลาสภาพยิงกระสุนหมด
ขับยากจังเลย มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วพี่
รถรถรถระเบิดตายเดี๋ยวรถระเบิดตาย
เชียร์แล้วแล้วไปแล้วไปชุบเพื่อนยังไงอ่ะ
พิวจัดอ่ะไอ้ตัวนี้พิวจัดอ่ะ
เออมัน
เห็นแล้ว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 
มันลงรถแล้วพี่
จะอ้วกรถคันนี้แม่ง ไหนมัน
สามตัวเลยนะ
Safe zone will retract in thirty seconds.
มันพิวจริงไอ้ตัวนี้พิวจริงบอกเลยว่าพิวจริง เบิ้มมันมันพิวจริงไอ้ตัวเนี้ยพิวจริงได้พิวจัดเลยคันเนี้ย
มันโกงพี่ไม่ได้ผิวหรอก มันลงแล้วยัง
ขวามือ
คิวเร็วๆดิหวา
Reloading.
นี่ปืนกู
เฮ้ย เฮ้ยจัดเฮ้ย เฮ้ยเตียจัดเฮ้ย
อยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหนอีกตัว
เนี่ยอะไรยัง เฮ้ย เว้ย เฮ้ย
อยู่ไหน อยู่ไหนก่อน
เฮ้ย
มึงไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
ปั๊มยาก่อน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  เออทำไมผิวจังวะน่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนทำยังไงทำยังไงไหนศพตัวอยู่ไหน
พี่เอกกับมาร์คป่ะพี่เอกกับมาร์คป่ะมาร์ค
เห็นเอ้ยพี่มันมาหาพี่แล้ว เฮีย เยอะกูตายโอ้โหไอ้สัสไปไม่ได้เลย
ระวังนะพี่แม่งคอมโบกัน
โอ้เพื่อนมันเยอะเพื่อนมันเยอะมากตรงเนี้ยแต่ตรงนี้ไม่ไหว
เริ่มมันเริ่มนี่รู้สึกว่าเราเริ่มเจอแบบเจอตึงขึ้นเรื่อยๆนะ
เฮ้ย เราไม่ไม่เราเราแยกกันด้วยแหละเอาไปเอาไปเราเราเริ่มเจอตึงแล้วเริ่มเจอตึงแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ เริ่มมันละ